หรือติดต่อผมโดยตรงที่เบอร์โทรนี้เลยนะครับผมติดต่อผมมาโดยตรงเลยนะนะฮะ พร้อมส่งถึงบ้านนะครับผม โอเคนะฮะไปรับชมการ จัดทรง
บิ้วเลย
บิวใหม่นะฮะจัดทรงบิวใหม่ของเจ้า ดาวอังคารคันนี้นะจากดาวอังคารนะฮะไป let's go เดี๋ยวก่อนนะอยู่
เคโย
เคียวโกนะฮะอ่ะรุ่นเคียวโกะแล้วกันนะฮะยุค 90 น่าจะรู้กันดีนะเคียวโกะนะ บาลาฮึมอยู่แล้วนะฮะ นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชม Y2K วิบากบ้านๆทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนรับชมนะก็ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามนะฮะกดติดตามและกดกระดิ่งหลังคำว่าติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่เราจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับผม ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่รับชมและกดติดตามให้เรานะฮะ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ เราก็จะมาทำการนะครับ จัดทรงนะฮะจัดทรงเจ้าวิบาก นำเข้าคันนี้นะครับผมไม่แจ้งรุ่นนะครับผมทรงคล้ายๆกับ GPX นะฮะ นะ ทรงคล้ายๆ GPX เลยนะฮะ จะมาทำการจัดทรงใหม่นะครับผมแล้วมาติดตามกันนะครับว่าจะออกมาสวยงามแค่ไหนนะครับหลังจากการจัดทรงใหม่นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่พลาดคลิปก่อนหน้านี้ก็ย้อนกลับไปชมได้บนแถบหน้าจอสีขาวที่เลื่อนมานะฮะนะครับผมไปรับชมกันต่อเลยครับผม let's go อันนี้เป็นช่างหน้าใหม่นะ
ครับครับ
<laughs> อันนี้ช่างอะไรนะช่างล้างใช่ไหม อยู่แผนกล้างนะครับ นี่นะ น้องปาล์มนะ แผนกล้างนะครับผมไม่ใช่ล้างอัดฉีดหรือทำความสะอาดนะครับช่างล้างผาน
บอกเคยเจอเรื่องดีสักอย่าง
นะฮะ <laughs> เห็นไหมใช่อันนี้จ้างมาล้างผานโดยเฉพาะใช่ไหม <laughs> หยอกหยอกกันนะครับหยอกหยอกกันน้องปาล์มก็เป็นฝ่ายล้างนะครับทำความสะอาดนะเก็บรายละเอียดในเรื่องทำความสะอาดนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะผมไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะ
รุ่นเกโย เกโย
เคียวโยนะฮะ
เคียวโย
เคโย
เคโย
เคียวโกเคียวโกนะฮะอ่ะรุ่นเคียวโกะแล้วกันนะฮะยุค 90 น่าจะรู้กันดีนะเคียวโกะนะบาลาฮึมอยู่แล้วนะฮะ
ผมก็ไม่รู้นะ ก็ดีครับ ก็ดีครับ
ก็ดีนะฮะ ก็ดีนะครับผมดีอยู่แล้วนะ นี่ก็คือชุดเปลือกนะชุดเปลือกของ TTR 110นะครับ นะครับผมที่รุ่นที่ใช้กับเจ้าพยัคฆ์ขาวของผมนะรูปมาเลยนะฮะชิปนะครับผมประมาณนี้นะ สั่งตรงได้นะครับโทรนี้เลยนะครับผมติดต่อผมมาโดยตรงเลยนะนะฮะพร้อมส่งถึงบ้านนะครับผม โอเคนะฮะไปรับชมการ จัดทรง บิวใหม่นะฮะจัดทรงบิวใหม่ของเจ้า ดาวอังคารคันนี้นะจากดาวอังคารนะฮะไป let's go เดี๋ยวก่อนนะขอเบรกนิดนึงนะครับมา นี่นะครับฝากคลิปเลยนะครับสำหรับคลิปเจ้าการจัดทรงเจ้าจากดาวอังคารคันนั้นนะครับน่าจะคันนี้น่าจะออกไปแล้วนะผมน่าจะปล่อยคลิปไปละนะฮะคลิป การปั้น บนแถบสีขาวที่เลื่อนมาบนหน้าจอนี้นะฮะนะครับผมกดเข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับคลิปการปั้นเจ้า เวฟ 125X คันนี้นะครับผม โอเคไป ติดตามชมเจ้าคันนี้ต่อเลยนะครับผมไป let's go ครับ ครับผมท่านผู้ชมครับ หลังจากการบิ้วเสร็จนะครับ ก็จะมีการทดสอบนะ เดี๋ยวเรามาดูความแรงความ smooth กันนะครับว่าจะขับดีมากแค่ไหนนะฮะรูปทรงเครื่องยนต์คล้ายๆกับ GPX นะฮะเครื่องยนต์ 125cc นะ ลูก 57 มิลไม่มีชักนะครับ ว่าจะโดดดีไหมนะครับ โดดเบาๆนะครับผมเน้นโดดเบาๆนะ สุดจริงไหมครับผม ผมจะริบหมุนให้ดูนะ สุดยอดครับผม ขับนิ่มมากดีมากนะฮะเครื่องยนต์นิ่งมากนะครับแล้วก็โช้คหน้าโช้คหลังมีความหนึบนะครับ สุดยอดครับผม สุดยอดครับผมสำหรับการบิ้วของช่างอเนก by Y2K วิบากบ้านของเรานะฮะ
ก็ดีครับ
ลูก 57 ไม่มีชักนะครับผมสุดยอดครับ ฝากรับชมนะครับคลิป ปั้นนะฮะคลิป Enduro นะฮะและกิจกรรมต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมและช่างอเนกลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
Now I gotta say goodbye.